สวัสดีครับ กลับมากับพ่อลูกเด็กอินเตอร์ EP 3 นะครับ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างในการใช้น้ำหอมไปโรงเรียนนะครับ ระหว่าง Generation X กับ Gen Z นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหอมนะครับว่า Gen X เนี่ย ตอนนั้นเขานิยมฉีดน้ำหอมอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกพลาดไม่ได้คือ Davidoff Cool Water นะครับ ทุกคนเนี่ยต้องมีอันนี้อย่างน้อยขวดหนึ่งนะครับ ที่เมืองไทยเนี่ยดัง แล้วก็หลายๆ คนเนี่ยจะฉีดไปโรงเรียนไปเที่ยวไปดูหนัง ไปจีบสาวเนี่ยต้องมี Davidoff Cool Water นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น Ducca Noir นะครับ Ducca Noir แต่ทีเนี้ยเป็น Ducca Noir Intense สมัยก่อนเนี่ยเป็น Ducca Noir Eau de Parfum ธรรมดา เป็นของบริษัท Guy Laroche ทำน้ำหอม Dakar ซึ่งตอนนั้นดังมากนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่เราพลาดไม่ได้เนี่ยก็คือ CK1 หรือ Calvin Klein 1 นะครับ ตอนนั้นเสื้อผ้า CK กับน้ำหอมดังมาก มีรุ่นหนึ่งชื่อ Escape ใครจำได้ไหมฮะ ยุค 90s ใครต้องฉีด CK กับ Escape ไปโรงเรียนนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่ยอดนิยมนะครับก็คือพวกกลุ่มน้ำหอม Dunhill นะฮะมีหลายสี อันนี้เป็น Dunhill สีแดง Dunhill Design ซึ่งตอนนี้พ่อหลุยก็ยังฉีดไปทำงานอยู่บางวันนะครับ แต่กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับ หอมหอมไหมดาก้า
หอมครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด็ก Gen Z เนี่ยเขาฉีดน้ำหอมอะไรไปโรงเรียนไปเที่ยวไปทำงานบ้างครับ
ก่อนแรกนะครับ จะเป็น Jean Paul Gaultier La Mela Perfume อันนี้ผมชอบมากครับ อันนี้แบบหอมมาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
อันนี้ดาก้าเขาซื้อเอง ว้าว
นี่ อันนี้คือหอมมากครับ แต่ตรงนี้ก็มีชื่อผมด้วย
เขาสลักชื่อให้อันนี้พ่อหลุยก็แอบฉีดนะครับแอบฉีดจนหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้ผมแบบผมฉีดประจำครับ ฉีดจนขวดจะหมดแล้วเนี่ย อันที่สองนะครับ Jean Paul Gaultier อีกอันนึงนะครับ แต่นี่จะเป็น Elixir นะครับ อันนี้จะแบบหวานๆหน่อย อันนี้ผมก็ชอบมากเลยครับ อันนี้ผมก็ใส่ประจำครับทุกคน
อันนี้พ่อหลุยก็ชอบแอบฉีดครับหน้าหนาวนะฮะแต่ว่าฉีดหน้าหนาวนะครับตอนฉีดหน้าร้อนปวดหัวนะฮะ
แอบฉีดทุกอันครับใช่ครับ แล้วอันที่สามนะครับก็จะเป็น Jean Paul Gaultier อีกทีนะครับ แต่นี่จะเป็น Eau Chamel นะครับทุกคน นี่ก็หอมครับ อันนี้กลิ่นแรงครับ
คล้ายๆคล้ายๆ La Mel นะครับ
ใช่ครับ
คล้ายๆ Afnan 9 PM ใครเคยดม 9 PM เนี่ยนั่นคือก๊อปอันนี้ครับ
อันที่สี่นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น Jean Paul Gaultier อีกทีนะครับ นี่จะเป็น Le Male นะครับ
อันนี้เป็น original นะครับอันนี้พ่อหลุยก็ฉีดทันอันนี้พ่อหลุยฉีดทันนะฮะ
ใช่ครับ
ทันเหมือนกันตอนที่หนุ่มๆเนี่ย ก็ฉีดไปเรียนเหมือนกันฮะ
แล้วเพื่อนๆฉีดน้ำหอมอะไรไปโรงเรียนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับโอเคครับงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด follow ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย